สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปราณปิยาธรรมวิสารนะคะ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สาขานวัตกรรมการท่องเที่ยวปีที่สองค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่ที่บริษัท confirmedtour ค่ะ มีคนไหนที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่ไหมคะ นักศึกษายุคโควิดอย่างเรา เรียนออนไลน์อยู่แต่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่พอเวลาต้องหาประสบการณ์จริง เศรษฐกิจก็ไม่ดี งานก็น้อย หางานก็ยาก เราจะมีบริษัทไหนเนี่ยที่จะรับนักศึกษาฝึกงานบ้าง ถ้าสมมติว่าท่านกำลังประสบปัญหาเหล่านี้นะคะ confirmedtour มีคำตอบค่ะ โดยที่นี่นะคะเราจะรับนักศึกษาจากทุกสาขาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็สามารถมาฝึกงานที่นี่ได้นะคะ มาที่นี่เนี่ยคุณจะได้เรียนรู้งานที่หลากหลาย แล้วก็ตรงสายกับที่คุณทำค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยากทำอะไรนะคะ ที่นี่ก็จะจัดสรรงานให้ตรงกับความต้องการของคุณค่ะ โดยที่นี่นะคะเราจะเน้นกันที่ ห้า ด้านด้วยกันค่ะ ด้านแรกนะคะก็คือด้านภาษาค่ะ เราจะมีทุนนะคะสำหรับนักศึกษาที่สนใจในด้านของภาษาค่ะ ก็จะมีทุนให้นักศึกษาเหล่านี้นะคะ ไปเรียนในภาษาที่สนใจค่ะ สองนะคะคือด้านเทคโนโลยีค่ะ ที่นี่สอนตั้งแต่การทำคอนเทนต์นะคะ การตัดต่อคลิปวิดีโอ การทำรูปปก รวมไปถึงงานระบบหลังบ้านค่ะ ให้คุณเนี่ยได้ใช้เทคโนโลยีนะคะที่มีเนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะสามนะคะก็คือในเรื่องของทักษะการพูดการเขียนค่ะ ที่นี่นะคะเราจะให้นักศึกษาเนี่ยได้อัดคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาการพูดนะคะ แล้วก็ทักษะการเขียนเนี่ยก็จะมีการฝึกนะคะ ให้นักศึกษาเนี่ยเขียนบทความด้วยตัวเองค่ะ จะเป็นการพัฒนาทั้งเรื่องการพูดและก็การเขียนไปพร้อมๆกันค่ะ ต่อมาด้านที่สี่นะคะ ก็คือด้านของจิตใจ ที่นี่เนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมองค์กรนะคะ ที่จะให้ทุกคนเนี่ยนำเรื่องราวดีๆนำคลิปดีๆมาแชร์กันค่ะ แล้วก็มาสรุปกันนะคะว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง เราได้ข้อคิดอะไรค่ะ จะเป็นการฝึกให้เราเนี่ยมีจิตใจแล้วก็มีพัฒนาทางความคิดที่ดีขึ้นค่ะ ข้อที่ห้านะคะ คือการฝึกเป็นนายตัวเองค่ะ โดยที่นี่นะคะเราจะไม่ให้ทุกคนเนี่ยเป็นนักศึกษาธรรมดานะคะ แต่ว่าจะให้พัฒนาทัศนคตินะคะ เพื่อที่จะเป็นทัศนคติการมองแบบผู้ประกอบการค่ะ จะได้ทำงานที่อิสระนะคะ แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบค่ะ เห็นไหมคะว่าการฝึกงานในยุคของโควิดเนี่ยไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ ถ้าที่ฟังมาแล้วเนี่ยคอนเฟิร์มตอบโจทย์ของคุณนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ